สาม ทุจริตวรรค หมวดว่าด้วยทุจริตและสุจริต หนึ่ง ทุจริตสูตร ว่าด้วยทุจริตและสุจริต พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย วจีทุจริตสี่ประการนี้ วจีทุจริตสี่ประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง มุสาวาทพูดเท็จ สอง ปิสุนาวาจาพูดส่อเสียด สาม พรุสวาจาพูดคำหยาบ สี่ สัมผัปปลาปะพูดเพ้อเจ้อ ภิกษุทั้งหลาย วจีทุจริตสี่ประการนี้แล ภิกษุทั้งหลาย วจีสุจริตสี่ประการนี้ วจีสุจริตสี่ประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สัจวาจาพูดจริง สอง อปิสุนาวาจาพูดไม่ส่อเสียด สาม สันหวาจาพูดอ่อนหวาน สี่ มันตภาสาพูดด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย วจีสุจริตสี่ประการนี้แล ทุจริตสูตรที่หนึ่งจบ สอง ทิฏฐิสูตร ว่าด้วยทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย คนพาลผู้ไม่เฉียบแหลมเป็นอสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลาย มีความเสียหาย ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง กายทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยกาย สอง วจีทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยวาจา สาม มโนทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยใจ สี่ มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ภิกษุทั้งหลาย คนพาลผู้ไม่เฉียบแหลมเป็นอสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลาย มีความเสียหาย ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมาก ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่มีความเสียหาย ไม่ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบบุญเป็นอันมาก ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง กายสุจริต ความประพฤติชอบด้วยกาย สอง วจีสุจริต ความประพฤติชอบด้วยวาจา สาม มโนสุจริต ความประพฤติชอบด้วยใจ สี่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่มีความเสียหาย ไม่ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบบุญเป็นอันมาก ทิฏฐิสูตรที่สองจบ สาม อกตัญญุตาสูตร ว่าด้วยความเป็นผู้ไม่รู้คุณและความเป็นผู้รู้คุณ ภิกษุทั้งหลาย คนพาลผู้ไม่เฉียบแหลมเป็นอสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลาย มีความเสียหาย ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมาก ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง กายทุจริต สอง วจีทุจริต สาม มโนทุจริต สี่ อกตัญญุตา อกตเวทิตา ละถึง หนึ่ง กายสุจริต สอง วจีสุจริต สาม มโนสุจริต สี่ กตัญญุตา กตเวทิตา ละถึง อกตัญญุตาสูตรที่สามจบ สี่ ปาณาติปาตีสูตร ว่าด้วยผู้ฆ่าสัตว์และผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ละถึง หนึ่ง เป็นผู้ฆ่าสัตว์ สอง เป็นผู้ลักทรัพย์ สาม เป็นผู้ประพฤติผิดในกาม สี่ เป็นผู้พูดเท็จ ละถึง หนึ่ง เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ สอง เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ สาม เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ ละถึง ปาณาติปาตีสูตรที่สี่จบ ห้า ปฐมมรรคสูตร ว่าด้วยมรรคสูตรที่หนึ่ง ละถึง หนึ่ง มีมิจฉาทิฏฐิ สอง มีมิจฉาสังกัปปะ สาม มีมิจฉาวาจา สี่ มีมิจฉากัมมันตะ ละถึง หนึ่ง มีสัมมาทิฏฐิ สอง มีสัมมาสังกัปปะ สาม มีสัมมาวาจา สี่ มีสัมมากัมมันตะ ละถึง ปฐมมรรคสูตรที่ห้าจบ หก ทุติยมรรคสูตร ว่าด้วยมรรคสูตรที่สอง ละถึง หนึ่ง มีมิจฉาอาชีวะ สอง มีมิจฉาวายามะ สาม มีมิจฉาสติ สี่ มีมิจฉาสมาธิ ละถึง หนึ่ง มีสัมมาอาชีวะ สอง มีสัมมาวายามะ สาม มีสัมมาสติ สี่ มีสัมมาสมาธิ ละถึง ทุติยมรรคสูตรที่หกจบ เจ็ด ปฐมโวหารปถสูตร ว่าด้วยครรลองแห่งโวหารสูตรที่หนึ่ง ละถึง หนึ่ง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้เห็นว่าได้เห็น สอง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ฟังว่าได้ฟัง สาม เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ทราบว่าได้ทราบ สี่ เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้รู้ว่าได้รู้ ละถึง หนึ่ง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้เห็นว่าไม่ได้เห็น สอง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ฟังว่าไม่ได้ฟัง สาม เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ทราบว่าไม่ได้ทราบ สี่ เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้รู้ ละถึง ปฐมโวหารปถสูตรที่เจ็ดจบ แปด ทุติยโวหารปถสูตร ว่าด้วยครรลองแห่งโวหารสูตรที่สอง ละถึง หนึ่ง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้เห็นว่าไม่ได้เห็น สอง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ฟังว่าไม่ได้ฟัง สาม เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ทราบว่าไม่ได้ทราบ สี่ เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้รู้ว่าไม่ได้รู้ ละถึง หนึ่ง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้เห็นว่าได้เห็น สอง เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ฟังว่าได้ฟัง สาม เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ทราบว่าได้ทราบ สี่ เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้รู้ว่าได้รู้ ละถึง ทุติยโวหารปถสูตรที่แปดจบ เก้า อหิริกะสูตร ว่าด้วยผู้ไม่มีหิริและผู้มีหิริ ละถึง หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีศรัทธา สอง เป็นผู้ทุศีล สาม เป็นผู้ไม่มีหิริ สี่ เป็นผู้ไม่มีโอตตัปปะ ละถึง หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา สอง เป็นผู้มีศีล สาม เป็นผู้มีหิริ สี่ เป็นผู้มีโอตตัปปะ ละถึง อหิริกะสูตรที่เก้าจบ สิบ ทุปัญญสูตร ว่าด้วยผู้มีปัญญาสามและผู้มีปัญญา ละถึง หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีศรัทธา สอง เป็นผู้ทุศีล สาม เป็นผู้เกียจคร้าน สี่ เป็นผู้มีปัญญาสาม ละถึง หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา สอง เป็นผู้มีศีล สาม เป็นผู้ปรารภความเพียร สี่ เป็นผู้มีปัญญา ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่มีความเสียหาย ไม่ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบบุญเป็นอันมาก ทุปปัญญสูตรที่สิบจบ สิบเอ็ด กวิสูตร ว่าด้วยกวี ภิกษุทั้งหลาย กวีสี่จำพวกนี้ กวีสี่จำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง จินตากวี สอง สุตตกวี สาม อัฏฐกวี สี่ ปฏิภาณกวี ภิกษุทั้งหลาย กวีสี่จำพวกนี้แล กวิสูตรที่สิบเอ็ดจบ ทุจริตวรรคที่สี่จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ทุจริตสูตร สอง ทิฏฐิสูตร สาม อกตัญญุตาสูตร สี่ ปาณาติปาตีสูตร ห้า ปฐมมัคคสูตร หก ทุติยมัคคสูตร เจ็ด ปฐมโวหารปถสูตร แปด ทุติยโวหารปถสูตร เก้า อหิริกะสูตร สิบ ทุปปัญญสูตร สิบเอ็ด กวิสูตร